เอาเลยครับผมกับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูการแข่งขันนะครับผมเป็น Freezing นะครับ Freezing นี่ก็คือผมเองนะเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจากฝั่งสปปลาวชื่อทีม MAN U แต่ว่าไม่ได้ full MAN U เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้นะครับ MAN U นะครับแข่งเกมที่3นะครับผมตอนนี้ก็เกมที่3กับผมนี่แหละน่าจะอยู่อันดับที่ น่าจะอยู่หัวตารางนี่แหละครับส่วนผมนี่อยู่ จากฝูงแดนใต้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมเกมน่าจะกดแล้วนะเนี่ยนานแล้วนะ โอเคผมเจอแมตช์แล้วนะครับอ๋อนี่ใช่เลยครับผม Freezing เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ไม่ได้ full MAN U แต่มีนักเตะของ MAN U มาถึง 3 ตัวนะครับผม ทำไมเอาโยกราเฟลวารานผมไปเล่นแบ็คขวาซะแล้ว ผมมาดูนะครับผมรายชื่อ11ตัวจริงนะครับผมเดี๋ยวมันจะเร็วเนี่ยมีเห็นคร่าวๆอุ้ยแอนิเมชันใหม่นี่นานๆที่จะได้เห็นอ้าวเมสซี่บอกก็กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมหน่อยนะครับผม เอานี่มาในระบบ 4-4-2 นะครับสำหรับผมส่วนของเขามาใน 4-3-3 นะครับผม ก็เมื่อกี้ล้ำหน้านะครับผมเกม ก็เป็นบอลของ Freezing คองบอลเอาเลนโยออกขวาแล้วโดนตัดไว้ได้แล้วมาแล้วผมโรนัลโดออกแต่ไม่มีตัวเติมขึ้นมาย้อนมาตั้งกันใหม่ผมที่อาริซอน แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ชื่อนี้ยังน่าอร่อยนะผม เมสซี่เราจะโยกให้ซอนแต่ก็จ่ายพลาดเหมือนเดิมครับผม บอลยังได้อยู่ครับผม Freezing บอลจังหวะ2ได้แล้วเคลียร์ขึ้นมาโอ้โหแล้วความเร็วไม่น่าจะทันนะครับผม ก็ดูเหมือนจะเป็นการดำเกือบทั้งทีมเนาะจะทันได้ไงวะก็มาดูกันต่อผมสามารถอุดได้ถึงนาทีที่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นฝ่ายของบอลอยู่ Freezing แล้วโยกออกมาเลวานดอฟกี้โดนบังไว้หมดแล้ว เปิดเคลื่อนยาวขึ้นมาอีกแล้วเล่นสายยาวตลอดเควินเดอะบอยออกขวาแล้วรอบนี้โล่งๆเลยครับผมเมสซี่เลี้ยงจอเข้ามามีตัวข้างในเติมแล้วโยกเข้ามาแล้วโดนตัดโอ้โหยิงน่าจะเสียจังหวะไปนิดนึงนะผมน่าจะเป็นทางด้านของโรนัลโดหรือเปล่า ที่เล่นตำแหน่งด้านนี้นะครับผม มันไกลนะมองไม่ค่อยเห็นเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นรายชื่อด้วยนะครับผม เอาของบอลกันต่อไปครับผม Freezing บอกเลยเกมนี้น่าจะมันนะครับผมเปิดมานี่มีโอกาสยิงกันไปแล้วนะ จ่อๆแต่ว่ายังไม่เต็มข้อนะมันก็เลยไม่แรงนะผมฟานได้ให้ บูโน่ชิง 1-2 เควินเมสซี่แทงมาที่โรนัลโดแล้วยิงโอ้โหติดเซฟ แม่จังหวะแบบนี้มาอีกแล้วผมไหลแบบไหลมาแล้วก็ยิงแล้วผมเอาแล้วเปิดมาแล้วได้โคกอีก อาริซอนเซฟอีกแล้วผมเข้ามือแล้วเล่นบอลเร็วแล้วผมมีคายวอลเกอร์ออกไปเติมคายวอลเกอร์โยกออกไปโอ้โห แล้วเป็นทางด้านของเซคิโอรามอสนะครับเข้าบอลอย่างดุดันเหมือนตอนที่แกเล่นในอาชีพเลยนะครับผม แบบนี้ก็ได้รับใบเหลืองไปนะครับผม ลูก้าโมดิสโยกออกมา กะจะให้วินิซิอุสจูเนียร์แต่ว่าเซอร์คิโอรามอสยังดักทางไม่ได้ เดคิอาเคลียร์ออกมาอีกแล้วเอาแล้วโรนัลโดออกซ้ายแล้วครับผมคีเลียนเอ็มปาเป้เอาโดนเบียดแล้วเสียฟาวเหมือนกันนะครับผมทางด้าน Freezing เอาบัตรเหลืองเฉย น่าจะเป็นของซอนฮิวมินเนาะเมื่อกี้ แม่ บัตรเหลืองไปคนละใบแล้วผมทางฝั่งของ Freezing และ MAN U แล้วซิ่งกันต่อผมโอ้โหรถเร็วมากเลยตอนนี้เอายังไงครับผมโอ้โหออกมาแล้วนะผมเรียซอนฮิวมินกะจะเปิดเข้ามาในแต่ติดแล้วโดนสวนเลยครับผมโรนัลโดแล้วติดเหมือนกันครับผมตั้งกันใหม่ที่กลับคืนมาตั้งหน้าปากประตูกันใหม่อีกทีหนึ่งครับผม Freezing แล้วโอ้โห จบครึ่งแรกนะครับผมมีการยิงประตูกันไปคนละ1ช็อตนะครับเฮ้ยนี่มันแซ่บไปวะเนี่ย โอ้โหนั่นยังไม่ได้ยิงเลยผม Freezing ผมยังไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้โอ้โหดูยังไงวะเนี่ย มาดูกันต่อครึ่งหลังครับผม บอลของ Freezing เอาเราจ่ายติดเควินเดอะบอยให้แมสซี่ออกมาโอ้โหโล่งๆเลยครับผมคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วปัปเป้ ยิงเข้าไปแล้วนะผมออกนำ Freezing 1-0นะผมคิเลียนเอ็มบัปเป้หลุดแบบนี้ก็แย่เลยสิครับผม โอ้เปิดมายังไม่ทันไรครับผมครึ่งเวลา <laughs> ครึ่งสองเนาะตั้งสอง ยังไม่ทันไรเลยโดนยิงแล้วเนี่ย โอ้แล้วฟันได้ใจติดอีกแล้วพอบอกบายแมสซี่ย้อนเข้ามาโรนัลโดโอ้โห <coughs> ไม่ได้ยิง เสียดายเลยเอาเลวานสวนกันบ้างครับผมทางด้าน Freezing โยกกันไปโอ้โหแล้วเสียฟาว แบบนี้หน่อยครับผม Freezing ยังมีลุ้นที่จะทำประตูได้นะครับผมและจะเปลี่ยนตัวเอ็มบัปเป้ลงมาแทนเลวาน ด้านซ้ายนี่ใช้เป็นใครเอาแล้วเอาเอ็มบัปเป้มาเล่นด้านซ้ายอันวาเรสขึ้นขวา ซาร่าลงนะผมแล้วก็นูเนสขึ้นหน้าเป้าเป็นคิวบอยออกไปนะผม ทำไมไม่กด เมื่อกี้นี้บอกเลยว่าซิ่งบอลมาอย่างเร็วครับผมแล้วหลุดให้คิเลียนเอ็มบัปเป้ตัดเข้าไปดวลกับอาริซอนนะผมก็ไม่เหลือเลยสิครับ แล้วบอลตั้งเตะจากของ Freezing อ้าวแล้วโดนอีกแล้วอ้าวจ่ายติดเหมือนกันนะผมนูนเยสนอวินนูนเยสให้อัลวาเรสออกซ้ายแล้วผมเอ็มบัปเป้เอาเอ็มบัปเป้มาคืนบ้างเอ็มบัปเป้โยกสวยแล้วเอ็มบัปเป้ตัดเข้าในแล้วแมสซี่จับแล้วยิง โอ้โห โอกาสยิงมาผม Freezing แต่ยังไม่ตรงกรอบนำโดย รินิโอเนลเมสซี่แม่ลูกนี้ซิงบันออกมาสวยแล้วก็ตัดออกมาด้านหลังนี่ไม่มีตัวประกบแล้วก็ยิงแบบนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นไปนะผมถ้าตรงนี้อาจจะเข้าเลยก็ได้เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะสอดนี้โมเมดซาร่าเลี้ยงจี้ออกมาแล้วเอาริมเส้นระยกมาแล้วเอาโอ้โหกะจะให้อัลเรสแต่ว่าโดนเขี่ยออกมาก็เนมาโอ้โหสวยครับผมลูกนี้แต่ว่าจ่ายพลาดไปเอง เอาเราสวนเหมือนกันเพราะเล่นบอลเร็วมากครับผมตอนนี้แล้วอันวาเรส Speed ไม่ทันฟานไดนะผม อัลวาเรสผม บอกเลยว่ารอบนี้ บอลเร็วขึ้นแล้ว pressing กันยับเอาแล้วมีการสไลด์นะผมก็เสียฟาวไปอีกแล้วนะครับเนมา ได้บัตรเหลืองไปนะทางฝั่งของ MAN U เนาะ แล้วซาร่าเล่นออกมานูเนส เอาแล้ว ไม่ได้เราโดนสวนอีกแล้วครับผมฮาแลนด์ออกช้าอีกแล้วนะเนมาจูเนียร์ออกไม่ออกแล้วจะเปิดไม่เปิดแล้วยิงโอ้โหยิงยัดออกมาแล้วติดเนาะผมออกไปลูกทุ่มนะผมของ MAN U ก็เป็นมาร์ติเนสนะผมที่ทำการทุ่มบอลออกไป ดูออกมาแล้วลงโอ้โหแล้วส่อง เซร์คิโอรามอส แม่เล่นไกลแล้วลูกนี้แต่รามอสก็เป็นกองหลังนะก็ยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่เอ้า โอ้โหแล้วเปิดมาได้โขกผมฮาแลนด์เฮ้ยไม่ใช่ หรือมันจะเป็นฟานไดนะเมื่อกี้แม่เห็นฮาแลนด์กำกุมหัวไงคิดว่าฮาแลนด์แบบโดดกระโดดโขกแล้วไม่เข้าเอาละมาอีกแล้วผมมาเร็วเลยเอาใจติดครับผมแล้วเวลาจะหมด90นาทีแล้วบอลกุกกิกที่หน้าโก FREEZING เอา FREEZING ได้จังหวะสวนกันบ้างน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของโอ้โหแล้วเสียฟาวล์เลยครับผม แม่บัตรเหลืองอีกแล้วนะครับทางด้านของเดอะบน ทดเวลา2นาทีโดยที่ FREEZING ตามหลังอยู่1สกอร์ ถ้าจบในตอนนี้ก็น่าจะแพ้ไปนะแต่ถ้าตีเสมอได้ก็ไปต่อนะครับแต่ว่าผมก็เอาแค่90นาทีอยู่ดีนะครับทุกคน ก็มันเป็นระบบลีกเนาะจะไปเอาเวลาต่อก็ไม่ได้นะผมก็เอาแค่90นาทีเนาะ เดี๋ยวเหมือนจะต้องมีการเปลี่ยนตัวนะผมเพราะว่ามีเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยังไม่ได้ลงมานะผม และตรงนี้นะผมก็เป็นการใช้สูตรนะครับที่เอาไว้เวลาแบบ เล่นแบบ ลูกเตะมุมอะไรแบบนี้ก็ต้องเอาตัวสูงมาไว้นะเป็นกองหน้ามาไว้ด้านหลังกับกองหลังหนึ่งตัวที่สูงๆนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมก็จะนำเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับลงมาไว้นะครับผมเพื่อทำการกระโดดโขกนะครับผมโดยจะเป็นเอาแมสซี่นะครับมาเปิดนะเพราะว่าจะเล่นบอลดีมากแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเตะมุมเนี่ยมุมซ้ายหรือมุมขวานะครับเพื่อจะทำให้ นักเตะของเราเนี่ยมายืนอยู่ด้านนั้นนะครับตัวที่เราอยากเปิดให้นะครับผมอย่างตัวนี้นะผมจะให้เป็นฮาแลนด์นะครับมายืนตรงนี้แล้วให้แมสซี่กาเปิดเข้าไปแล้วก็ฮาแลนด์ต้องได้โขกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ผลหรือเปล่าแล้วแมสซี่เปิดออกมาฮาแลนด์ยิงโอ้โหเรียบร้อยแม่บอกแล้วนะผมสูตรนี้มันดีจริงๆอะ กูมั่ว ก็น่าจะจบเกมที่90นาทีเสมอกันด้วยสกอร์1-1อันนี้ก็นับลงในผลตารางคะแนนเลยละกันนะครับผมส่วนต่อในที่90นาทีต่อจากนี้นะครับหรือว่าต่อเวลาพิเศษ120นาทีนี่ก็ต้องได้ดูกันต่อนะครับแต่ว่า คะแนนสกอร์ของเมื่อกี้นั้นจบไปที่1-1นะผมก็ทำการเอาไปใส่ในตารางคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อผมว่าเกมนี้นะครับจะจบอย่างไรนะครับในเมื่อต่อเวลาอีก ให้ถึง20นาที120นาทีนะถ้ามันแบบว่ายังเสมออีกอยู่ก็น่าจะไปต่อที่จุดโทษแล้วครับผม บอลของ MAN U นะผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนสกิลรามอสให้ที่โฟเดนออกมาแล้วลูกนี้ เกือบไปนิดเดียว ก็มีเสียวๆกันบ้างนะผม FREEZING เมื่อกี้นี้เอาแล้วโอ้โหจ่ายพลาดอีกแล้วโดริก โอ้ยมีโดริกว่ะ แม่อย่างสวยนะเนี่ย ต้องไปขอดูทีมหน่อยซะแหละ เอาแล้วดูซิงกันต่อผมฮาแลนด์โอ้ออกมาที่ซาร่าขอแค่ประตูไหนก็ได้จังหวะนี้เกมมันตึงมากแล้วฮาแลนด์เออริงเบลฮาแลนด์โอ้โหไม่น่าเลยสกิโอรามอสอ่านทางไว้หมดแล้วนะครับผมขอแค่ประตูเดียวก็มีโอกาสแปลว่าเก็บไส้ไปกว่าครึ่งนะโดนเบียด2แบบนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันนะผม โดยเวลาตอนนี้ก็ทดไปอีก1นาทีนะผมในครึ่งแรกของต่อเวลาพิเศษแล้วก็จบนะผมโอ้โหเรามาต่อกันที่ครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะผม ก็ขอแค่ใครก็ได้นะครับยิงขึ้นนำ1ประตูบอกเลยว่าน่าจะจบทันทีนะครับผม ก็ดูเหมือนว่าเกมมันตึงมากนะครับไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงเลยนะครับผม ทั้ง2ทีมก็อุดกันอย่างเต็มที่แล้วตอนนี้ ก็คงไม่อยากแพ้กันแล้วเนาะ เอาแล้วออกมากันต่อผมฮาแลนด์แล้วเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอ้ยแม่ ดาวิดเดเคอาโดนฮาแลนด์แต่ว่าผมกะจะแตะรอดไงเมื่อกี้ไม่เห็นไม่น่าเลยน่าจะกดแรงๆหน่อยนะครับผมเมื่อกี้กดปีนะครับผมก็ว่าจะโยกแล้วก็แบบว่าให้มันแบบไหลเข้าไปนิ่งๆนะครับผม แต่ก็ไม่ตามความคิดเนาะ ตั้งขึ้นใหม่ครับผมเล่นแบบนี้ก็อ๋อแล้วไปพลาดอีกแล้วครับผมเอาแล้วพลาดเหมือนกันครับผมจังหวะนี้เอาแล้ว จ่ายติดแล้วอุ้ยยังมีตัวมาแล้วโอ้เรียบร้อยไหมโอ้ยไม่หลุดครับผมติดสกิโอรามอสอีกแล้ว แล้วมาตั้งกันใหม่เลยครับด้าน MAN U เหลือเวลาที่ น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับผมเอาเฮ้ยแล้วโยกมาแบบนี้อาร์วาเรสดวลกับทางด้าน DKR แล้วอาร์วาเรสเรียบร้อยเลยครับผมก็ เป็นประตูขึ้นนำแล้วก็เป็นประตูน่าจะเป็นประตูชัยเลยนะเพราะเวลา120นาทีแล้วไม่มีการต่อเวลาต่อนะครับผมก็คือน่าจะจบไปนะตอนนี้เริ่มนี่ไงจบแล้วนะครับผมทุกคน full time ก็เป็นเกมที่สุดมันนะครับผมแต่ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเกมโคตรมันโคตรเดือดนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมสนุกมากๆเลยนะครับผมก็โดนนาทีบาปไปนะครับก็อย่างน้อยก็แบ่งแต้มกันไปเนาะเดี๋ยวจะมีเกมไหนที่ผมจะมานำมาลงอีกนะครับก็รอติดตามไว้เลยนะครับกดไลค์ด้วยการแข่งขันนี้นะครับก็กำลังเข้มข้นนะครับผมหัวตารางก็ซิงกันไปนะครับผมส่วนท้ายตารางก็หนีตกชั้นกันไปนะครับทุกคน <laughs> ก็อยากมีลีกสักอีกลีกหนึ่งเนาะเอาไว้แบบว่าอันนี้น่าจะเป็นลีกสูงสุดแล้วก็ตกชั้นลงไปนี่จะสนุกมากขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับเผื่อแบบว่าผมจะจัดบอลถ้วยอีกเนาะมันสนุกดีนะครับก็บางทีนะครับผมคนที่ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีรางวัลแล้วไม่อยากเล่นนะครับผมก็ปกติเราจะเล่นออนไลน์เนี่ยเจอแต่พวกโยนบอลเนาะเจอแต่พวกแบบไม่เล่น pressing กันนะโยนอย่างเดียวเลยมึงมีกองหน้าแบบตัวเร็วแล้วมึงก็โยนไปอ่ะมึงเล่นยังไงแล้วบางทีก็ยิงนำเราแล้วก็ถ่วงเวลาดู replay แม่งนานแล้วก็กดค้างอะไรเนี่ยแม่ง มึงจะถ่วงเวลาทำไมมึงกลัวแพ้หรือไงอันนี้แบบผมเป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่เล่นออนไลน์เลยนะครับผมแล้วก็ มาจัดแบบนี้นี่ยังไงก็เจอคน pressing แล้วก็คนใจใจกันอยู่แล้วเนาะไม่งั้นเขาคงไม่มาสมัครหรอกอย่างที่ผมชอบนะผมชอบเทคนิคการเล่นของ คุณ MAN U เนี่ยผมชอบนะครับผมเทคนิคการเล่น pressing ใส่ผมแบบเนี้ยแล้วก็พี่ต้นนะผมชอบแล้วก็พี่ SMD นะผมไม่รู้ว่าพี่เขาชื่ออะไรนะแบบ pressing แบบนี้เนี่ยผมโคตรชอบเลยเล่นแบบโคตรมันนะผมก็วัดวัดกันไปเลยฝีมือไปเลยนะผมส่วนเรื่องตัวละครนี่ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วต่อให้ผมตัวขาวกัดขาวผมก็สู้นะผมไม่แบบต่อให้โดนยิงเยอะผมก็ไม่กดออกอยู่แล้วเพราะว่ามันสนุกนะครับผมโดน pressing ใส่นี่ผมก็เก็บจำมาไว้เออพี่เขาชอบ pressing แบบนี้นะผมก็ต้องหาทางแก้ได้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม